ของ Accord แล้วก็ Camry นะครับมีให้เลือกใช้งานก็จะมีเสริมมาในส่วนของ Civic นะครับก็เลือกใช้งานได้นะครับนะสีขาวตัวท็อปนะครับนี่ อย่างเช่นตัว Gen สิบ ครับตัวน้ำมันสันดาปล้วนนะตัวนี้คือ Accord นะครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล นะครับนะก็มีให้เหมือนกันใครอยากได้ใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะเดี๋ยวผมพาไปเริ่มตัวด้านหลังก่อนเลยนะครับ มา ในส่วนของคันแรกครับนะก็เป็นที่จดทะเบียนไว้คันนี้มันจะเป็นสีเทานะครับแต่เป็นรุ่นสีพิเศษนะที่ออกมาจากป้ายแดงนะครับนะจะออกเป็นสีน้ำตาลหน่อยนะเป็นสีพิเศษหายากด้วยเป็น ปียี่สิบเอ็ดต้นปีนะครับนะยังไม่เป็น minor change นะถ้าเป็นตัว minor change จะเป็นเป็นปียี่สิบเอ็ดตัว ปลายปีนะครับนะแต่ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวโฉมใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับนะก็เป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมนะครับเป็นตัวท็อปเลยนะกับป้ายทะเบียน หกเก้าหกหนึ่งป้ายทะเบียนกรุงเทพตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แสนสองเท่านั้นนะครับนะบอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มแน่นอน ในส่วนของตัวที่เป็นพรีเมียมนะครับที่เพิ่มเข้ามาคืออะไรครับฟังก์ชันในส่วนของเบาะนะครับนะสามารถปรับแรงลมได้นะครับนะก็จะมีพัดลมออกจากตัวเบาะเลยนะ เป็นเบาะหน้าคู่แล้วก็เบาะด้านหลังสามารถปรับเอนได้และปรับการใช้งานของระบบแอร์ด้านหลังได้ด้วยนะครับนะก็สามารถควบคุมจากด้านหลังได้เลยนะครับถ้าเอาไปใช้งานสำหรับนั่งใช้งานนะครับผมแนะนำพรีเมียมตัวนี้นะครับแต่ถ้าเอาไปขับเองนะครับนะแบบว่าขับขี่ขับเองเป็นตัวไฮบริด สองจุดห้า ไฮบริดธรรมดาก็ได้นะครับนะแม้กระทั่งตัวนี้นะครับก็เป็นคันสีดำทะเบียน เจ็ดหนึ่งห้าแปด นะครับนะเป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริดอ่า สองจุดห้า ไฮบริดนะตัวนี้ก็ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ก็จะถูกลงมาหน่อยเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ครับเลขไมล์แสนสี่เท่านั้นนะครับนะก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มอันนี้ก็เป็นคันสีดำนะครับก็วันนี้อาจจะถ่ายโฉบๆนิดนึงนะครับนะอาจจะไม่ได้ถ่ายภายในแต่ภายในหรูหราแน่นอน นะครับแล้วก็คันที่สองนะครับไอ้คันที่สามนะครับนะก็จะเป็นในส่วนของ Civic เอฟ ซี ครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับนะเป็นตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นเท่านั้นกับราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับนะก็ตัวนี้ก็เป็นตัว Minor Change แล้วเรียบร้อยนะครับนะถ้าเป็นตัว อี แอล ปี สองพันสิบแปด จะไม่มีในส่วนของที่เป็น Honda Lane Watch แต่ตัวนี้มี Honda Lane Watch ให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็ได้ในส่วนของออปชันตรงนี้มาแล้วก็ด้านในก็ได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับนะกับป้ายทะเบียน สี่สองเจ็ดสอง นะครับนะแล้วก็ในส่วนสำคัญมาเอารถหรูของเราดีกว่านะ premium car ของเรานะครับนะช่องนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับนะก็เป็นช่องใหม่ของผมนะครับก็ผมเปิดมาหลายช่องแล้วนะทั้งเอาติดทั้งกระบะทั้งอะไรนะก็สามารถไปกดติดตามได้ก็จะขึ้นต้นด้วยว่าแมนน้อยรถมือสองแมนน้อยอะไรประมาณนี้นะครับเพิร์ดคำว่าแมนน้อยเพชรยนต์ก็ได้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ ในส่วนของคันนี้ก็เป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริดตัวธรรมดานะครับนะตัวรองเนาะแต่ถามว่าออปชันมันต่างกันเยอะไหมมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะด้านบนก็มีซันรูฟให้เหมือนกันแล้วก็ออปชันต่างๆเหมือนกันแต่แค่ว่าเบาะด้านหลังไม่สามารถปรับเอนไฟฟ้าได้แค่นั้น นะครับออปชันต่างกันแค่นี้อ่ะแล้วก็ในส่วนของ อ่า Cruise Control ตัว Adaptive ก็มีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกันแค่ออปชันภายในต่างกันแค่นั้นนะครับนะกับป้ายทะเบียน เจ็ดสามสามหก ตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริดนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับนะเลขไมล์แสนสี่เท่านั้น นะอยากเลือกไว้ใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะ Accord นะครับนะ Accord คันสีเทาดำตัวนี้จะไม่ใช่ไฮบริดนะครับ จะเป็นตัวน้ำมันสันดาปล้วน ใครคิดว่าไฮบริดมันจุกจิกเกินไปนะครับ เวลาเข้า service อาจจะแพงหน่อยนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยเป็นตัว Gen สิบ แล้วเรียบร้อยสีเทาดำมีคันเดียวนะครับนะ หนึ่งจุดห้า อี แอล เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เก้าหมื่น เท่านั้น นะครับ เลขไมล์เก้าหมื่น เท่านั้นนะ สวยๆแบบนี้เลย นะครับนะคันรถเกรด A ให้แล้วเรียบร้อย หรือใครอยากดูอยากดูที่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ คลิปยาวๆนะ คันเดียวเลย แปด กว่านาทีนะ ติดต่อมาได้นะครับนะเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ ไม่งั้นก็บางคันผมอาจจะถ่ายแล้วผมอาจจะส่งลิงก์ให้ดูกันนะครับนะตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งนะครับนะ สี่สามหกศูนย์ นะ สี่สามหกศูนย์ ตัวท็อปครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ครับ ที่ครบหมดแล้วสุดของตารางเลยคันนี้นะครับนะมีระบบเข้าซองออโต้แล้วเรียบร้อยนะ สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะครับ ตัวนี้ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับนะเลขไมล์เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะกับรถปี สองพันสิบเก้า ย้ำอีกทีว่าเลขไมล์เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะครับทำไมยังไม่ไปครับเลขไมล์น้อยขนาดนี้น่าจะติดสงกรานต์นะครับ แต่ใครเห็นคลิปนี้ก่อนก็ต้องรีบๆเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน นะครับนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งนะคันสีขาวสีขายดีเหมือนกันนะครับนะตัวนี้ก็เป็นตัวในส่วนของ สองจุดห้า Sport นะครับนะ สองจุดห้า Sport เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับนะที่เป็นตัวท่อคู่ใช้งานได้จริงนะครับเป็นตัวน้ำมันสันดาปล้วนนะครับ สองจุดห้า Sport คันสีขาว เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นเท่านั้นนะครับนะราคาดีนะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะคันนี้ใครอยากได้ไปใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้ ดอกเบี้ยต่ำสุดนะ บอกเลยว่า สี่ ปี สองจุดสามเก้า นะครับ ปิดก่อนนะครับ ปิดก่อนจะหมดงวดนะครับ ดอกเบี้ยลดไปอีก มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็คุ้มครับ ดาวไปสัก สามแสน สี่แสน ก่อนก็ได้ นอกนั้นจัดเอานะครับ ดอกเบี้ยยังไงก็ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอน เพราะว่าราคาห่างจากป้ายแดงหายไปเกือบ ห้าแสน เลยนะครับ หายไปเกือบ ห้าแสน เลยนะ แล้วก็ในส่วนสำคัญนะตัวท็อปอีกคันหนึ่งนะครับนะ สองจุดศูนย์ Hybrid Tech เข้ามา สอง คัน แต่คันนี้ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับนะ ปี สิบเก้า นะเลขไมล์แสนสามนะครับนะ เพิ่มอีก สองหมื่น ได้ตัวไมล์เจ็ดหมื่น ตัวนู้นนะครับนะ ใครอยากได้ไปใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวเบนซ์ด้วยนะคูเป้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะ แปดเก้าเก้า นะครับนะ สองร้อย ซี จี แอล นะครับคูเป้นะครับนะ ตัวนี้เป็นตัว สอง ประตูนะ อ่า อี สองร้อย นะครับ ปี สิบสี่ นะครับนะปี สิบสี่ เนาะใครอยากได้ไปใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้เหมือนกัน โอ้โหเงามาก นะครับนะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับนะก็เป็นตัว สองจุดศูนย์ Hybrid Tech เหมือนกัน แต่เป็นคันสีบรอนซ์นะครับนะตัวท็อป แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน อันนี้เลขไมล์แสนเดียวกับอีก ห้าพัน นะครับเพิ่งแสนนะครับ แล้วก็ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับนะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ก็จะได้เป็นตัวท็อปตัวนี้เลยนะครับนะสีบรอนซ์เงินด้วย แล้วก็ในส่วนของคันสีดำ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับใครคิดว่าราคาเอาแบบราคาถูกๆพี่นะผ่อนอยู่ประมาณสัก หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับคันนี้เลยนะก็ได้เป็นในส่วนของตัวใหม่ แต่เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ผมว่ากำลังพอดีนะ ไม่เยอะเกินไปนะ ไม่สูงเกินไปไม่ใช่ สองจุดห้า สองจุดศูนย์ ผมว่ากำลังพอดี ตัว G ตัวท็อปแน่นอนนะครับนะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน รถปี สิบเก้า ครับ เลขไมล์แสนห้า นะเลขไมล์แสนห้าคันสีดำตัวนี้เลยนะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม นะผ่อนถูกๆได้ขับแคมรี่คันนี้นะครับนะแล้วก็มาอีกคันหนึ่งนะครับนะเป็นตัวไฮบริดเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริดนะครับราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน รถปี สิบเก้า เลขไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้น เงาไหม เลขไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลรักษาดีมากเหมือนเคลือบแก้วมาเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มอีกหนึ่งคันนะครับนะมาในส่วนอีกคันหนึ่งนะครับโอ้โหขออนุญาตไปไวๆหน่อยรถเยอะมากนะครับ รถเยอะมากอันนี้ สองจุดศูนย์ ตัว G คันสีดำนะครับราคารถออกมาจากหน้าป้ายแล้วเพราะว่าเรายึดจากราคากลางของตลาดประเทศไทยนะครับเหลือ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนสองคันสีดำ สองจุดศูนย์ ตัว G คันนี้ นะครับนะใครอยากได้ไปใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะแล้วก็ในส่วนของ Accord คันนี้น่าจะเข้ามาใหม่นะครับนะ อ่าน่าจะเข้ามาใหม่นะทะเบียน เจ็ดหนึ่งสี่ ใครอยากได้รายละเอียดคันนี้นะครับติดต่อมานะติดต่อมาเพราะว่าป้ายสคบยังไม่เข้านะครับนะป้ายสคบยังไม่เข้า ก็ประมาณนี้นะครับใครอยากได้ไปใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ